โอเคครับ EP ที่ 2 นะครับ EP นี้ก็จะเป็นการทดลองใช้งาน ของตัวไมค์ GEOID นะครับ ตัว CC600 แรกก็คือเมาส์นะครับ เมาส์ผมติดตั้งกับเมาส์ของไมค์ Gripper นะครับ ก็ติดตั้งลงไปได้พอดีนะครับ ตัวนี้ส่วนตัวไมค์ก็นี่เลยครับ ผมผูกไว้แล้วกันร่วงนะครับ แล้วก็ติดนะครับ ใส่ได้พอดีเลยครับ เอาแน่นเลยครับ แน่นมากนะครับ ตัวไมค์เนี่ยมันจะมีซิลิโคนแล้วก็ตัวฟิล์มกันรอยหน้าจอนะครับ เราสามารถสั่งซื้อได้ มันจะเป็นใช้แบบเดียวกับตัว ของ Magene C506 อะครับ C506 จะใช้ได้ร่วมกันเลยนะครับ ผมเปิด เรากดเปิดนะครับ ด้านบนนะครับ ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ไมค์จะขึ้นมาครับ ตอนนี้มันก็กำลังหาเซ็นเซอร์นะครับ เจอแล้วครับ เซ็นเซอร์ 2 ตัวก็คือเซ็นเซอร์หัวใจกับ หัวใจกับ รอบขากับความเร็วเนี่ย ผมใช้เซ็นเซอร์ของเฟรมของ Giant นะครับ มันจะอยู่ตัวเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าใครใช้แยกมันก็จะขึ้นแยกกันนะครับ ตัวนี้ หน้าจอก็โอเคสวยงามครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่หน้าปั่นครับ กดทางขวานะครับ ปุ๊บกดนะครับ หน้าจอ สว่างครับ หัวใจขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมใช้ความเร็วข้างบนนะครับ แล้วก็อันนี้คือรอบขาแล้วก็ ความชันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น AV นะครับ ที่เราปั่นแล้วก็เป็นแม็กนะครับ หน้าสอง ก็จะเป็นตามนี้ครับ เดี๋ยวลองปั่นดูนะครับ ว่าตอนปั่นจะขึ้นมาแบบไหน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ นี่ครับ ต่อด้วย การใช้งานนะครับ ตอนนี้คือปั่นขึ้นเนินอยู่ครับ ตัวเลขก็จะมีบอกนะครับ ตัวไมค์ก็จะบอกว่า ความเร็วเท่าไหร่มีเกรดสีบอกครับ อันนี้มีความชันอยู่ด้านขวาล่างนะครับ จะบอกความชันว่าชันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ นี่กำลังไต่ขึ้นไปครับ ครับหลังจากปั่นเสร็จนะครับ เราเซฟตัว ไมค์แล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถดู ค่าต่างๆในตัวไมค์ได้เลยนะครับผมอธิบายทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวันที่นะเป็นวันที่แล้วก็เวลาที่เราออกปั่นนะครับ 6:34 น. 6 โมงเช้านะครับ ของวันที่ 23 เดือน 3 นะครับ ก็จะมีระยะทางบอกที่เราปั่นทั้งหมดเวลาปั่น AV เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็ ถ้าเรากดตัวล่างนะครับ ก็จะเลื่อนดูได้หมดเลยนะครับ ว่า AV เท่าไหร่ Heart rate AV Heart rate เท่าไหร่นะครับ รอบขาเท่าไหร่ ไต่ไปเท่าไหร่ มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ องศาที่เราปั่นนะครับ ก็เท่าไหร่ความละเอียดก็ค่อนข้างเยอะเลยครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ต่อโทรศัพท์นะครับ ใช้ไมค์อย่างเดียว หรือว่าถ้าต่อโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะมีกราฟด้านในให้ด้วยนะครับ ว่าเราใช้เท่าไหร่ ดูได้ละเอียดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในไมค์กันอีกไปดูในโทรศัพท์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง พอเราเปิดหน้ามานะครับ หน้าแรกเนี่ยเราจะเจอ ที่มัน sync เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอตรงนี้นะครับ เป็นที่เราบันทึกไว้ว่าวันนี้เราปั่นได้เท่าไหร่นะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับ มันรอโหลดแป๊บนึงครับ ก็ มันก็จะบอกว่า วันนี้เราปั่นไป 56 โลนะครับ มีแผนที่บอกครับว่า เราปั่นเส้นทางไหนไหนไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ปั่นทุกอย่างเลยครับ มีบอกทุกอย่างเลย นะครับ แล้วก็ จะบอก speed บอกในบทสรุปนะครับด้านล่าง อันนี้ผมกดเป็นรอบไปด้วยนะครับ ลืมปิดนะครับ ว่ารอบได้ 12 รอบ รอบละ 5 โลนะครับ ก็ 50 กว่าโล ด้านล่างก็จะเป็นกราฟบอกเลยครับว่า เรา ปั่นยังไงอะไรยังไงนะครับ มันสามารถ ทางดูได้นะครับว่าละเอียดได้แค่ไหนนะครับ แล้วเราก็ กลับมาดูเป็นหน้าหนึ่งนะครับ เนี่ยครับพอจะบอกเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวใจนะครับ เป็นรอบขานะครับ เป็นที่เราไต่นะครับเรียกว่า gain เป็น slope นะครับ slope นะครับว่าเรา ขึ้นลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ temp นะครับองศาแล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือมันมี virtual power นะครับ คือ power เสมือนนะครับ ที่มันจะเอาค่าในตัวของไมค์นะครับ มา ประมวลเป็น power ให้เรานะครับ ก็ดูได้ประมาณนึงครับ แล้วก็วันนี้ผมปั่นโซน 2 นะครับ โซน 1 กับโซน 2 ไปเยอะหน่อยนะครับ ก็มีรับๆโซน 3 บ้างนะครับ นี่ครับละเอียดมากครับ ส่วนตัว ของ นี่นะครับ เราก็สามารถกดให้เป็น ดูแบบไฮบริดได้ ดูแบบ satellite ได้นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากแบบดูว่าละเอียดนะครับ ซูมเข้าไปดูว่าผ่านตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไมค์แอปก็เสถียรครับเร็วนะครับ ลองหาดูนะครับของไมค์ยี่ห้อ GEOID นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่า GOID นะครับ ตัวนี้ก็ เสถียรแล้วก็งานของไมค์ทำมาได้สวยเลยครับ ลองหามาดูนะครับ ราคาไม่ถึง 2,000 นะครับ ยิ่งมีส่วนลดยิ่งลดได้ครับ